เฮ้ย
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 เฮ้ย ตำรวจ
ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ
ตำรวจ ลุก
เฮ้ย
ลุก เฮ้ยตื่นตำรวจ
ลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่าง
ข้างล่างไป
ถ่ายอยู่ถ่ายทั้งหมดอะ
ตำรวจ ตำรวจ ลงไปข้างล่าง เร็ว ลุกดิ
ลุกมานั่งดิ
ลุกนั่งลุกนั่งเร็ว
นอนอยู่ชั้นนี้เหรอ นี่เหรอ
ที่มีหมายค้นศาลอาญาตลิ่งชัน ที่คอควาย 182ทับ67 วันที่ 25 กรกฎาคมอ่า
อันนี้อะไรนี่ไอ้หนุ่มนี่อะไร
มาลุกมาลุกมามาลุกมาดู
รอได้เนี่ยบอล
อะไร
มามาลุกมาดูลุกมาดู
อะไร
ลุกมาดูลุกมาดูให้เห็น จะได้ยืนยันว่าเออ
ตำรวจนั่งเนี่ยมันอะไร มีเครื่องช่างด้วย
อันนี้คืออะไรน้อง
อะไร
เคพี่
เออ
อ่าบอก
เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้ นั่งคุกตอนมาถ่ายรูปไว้หมดแล้วมึงนั่งคุกอยู่ตรงนี้
ไอ้ไอ้บอลนั่งอันนี้นั่ง
ไอ้บอล
นั่งได้เนี่ยเพิ่งได้ได้ที่เลยอ่ะ
มีออกไป
มีโทรศัพท์นี่
ออกไปคนหนึ่งมาอะไร
โทรศัพท์เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนห้องนี้ห้องนี้
กล้องมันมีอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวแจ้งข้อหาและแจ้งสิทธิ์
บอลมึงขยับไปดิ
ต้นให้
ให้เพื่อนมึงนั่งนะ
มันนั่งข้างหน้าเลยเจ้าของบ้านอ่ะ
อ่ะมองกล้อง